สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง เอส พี Center Car โขงเบ้งสำหรับวันนี้นะคะก็มากับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับตัว TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ตัว V ขับเคลื่อนสองล้อนะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ สีบรอนซ์เงิน เลขไมล์ตัวรถคันนี้เพียง แปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นราคาดีมากนะคะ เพียง หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูบอดี้ภายนอกภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย ไปดูรถกัน สำหรับตัวรถนะคะ มีในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลย กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ รถสีสวยมากเงาวับแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กที่จะได้เป็นแม็กเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ หัวน็อตหกรูแบบนี้เลย ได้ยางเดตันนะคะ ไปใช้งานด้วย ตัวยางดอกยางหน้ายางใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า รถสวยมากนะคะ แล้วก็ยางของคันนี้เป็นตัว สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ แม็ก อาร์ สิบแปด นั่นเอง นี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมคิ้วกันสาดรอบคันเลย รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะทุกคนยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ รีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับชมก่อนใครเลยนะ นี่ สวยมากเลยนะคะ ให้เห็นบอดี้โครงสร้างของตัวรถเดิมๆก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเอามาปรับสภาพและตั้งขายนะคะ ว่าเข้ามาแบบนี้เลย รถเข้าแบบนี้ยังไม่ได้เก็บงานใดๆเลยนะคะ ก็ให้เห็นกันเรียวๆแบบนี้เลย นี่ ไฟด้านท้ายนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยทะเบียนรถสวยๆเลยนะคะ ทะเบียนรถ สี่สาม แบบนี้นะ นี่ ด้านท้ายตัวรถมีไฟทับทิมคู่หลังให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกสองจุด สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มีมาให้ครีบฉลามด้านหลังนะคะ ที่ปัดน้ำฝนตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ท้ายของคันนี้นะคะ เขาก็เป็นท้ายไฟฟ้าด้วย นี่ภายในตัวรถนะคะ ภายในนะคะ ตัวเบาะเขาพับขึ้นแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดไม่พับนะคะ ก็จะตั้งแบบนี้ให้เห็นกันเลยนะคะ เปรียบเทียบซ้ายและขวาเลยนะว่ารถสวยจริงๆ หัวน็อตรายละเอียดโครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย นี่รถสวยมาก รถสวยจริงๆนะคะ ทุกคน รถสวยไม่ช้ำเลย แผ่นกันความร้อน ไม่ใช่นะคะ ผ้ายางปูมาให้เรียบร้อยเลยนะทุกคน นี่ ท้ายของคันนี้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ ท้ายไฟฟ้านะคะ นี่สวยมาก รายละเอียดรอบคันเดิมๆเลยนะคะ สีสวย สีสด สีเดิม สีเงาวับเลย ไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นภายในสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่ด้วย เบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับและคนนั่งเลยนะคะ ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำนะคะ ที่สำคัญไม่บุบใดๆเลย นี่สวยมาก เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ power มาให้นะ แล้วก็ออปชั่นคันนี้เขามีแอร์ปรับออโต้ จอทัชสกรีน cruise control พวงมาลัย multifunction ลายไม้ด้วยนะ ทุกคนสวยมาก เพดานด้านบนไม่มียันใดๆนะคะ แล้วก็ถุงนะคะ ที่บังแดดก็ยังไม่ได้แกะเลย ภายในตัวรถนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ นี่รถสวยมาก เบาะไม่ช้ำไม่ยุบเลย ภายนอกภายในสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ พามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องคันนี้นะคะ ใหม่กริบแบบนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนว่าเครื่องรถเป็นเครื่องเดิมนะคะ มาร์คแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบ หัวน็อตรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับ ไม่มีไข ไม่มีถอดเลยนะ นี่ รถสวยมาก ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ตัวเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลย หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับ ไม่มีไขเลยนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ นี่สวยมาก ต้องบอกก่อนว่าโลโก้โตโยต้าทุกคนเห็นไหมโตโยต้าที่ฝากระโปรงก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก นี่ห้องเครื่องแห้งสนิทแบตเตอรี่นะคะ ก็แห้งสนิทแบบนี้เลย เดิมๆเลยนะคะทุกคน สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ตัว V ขับเคลื่อนสองล้อได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย อยากรู้เงื่อนไขเอกสารที่ต้องจัดเตรียมแนะนำโทรสอบถามเอิญได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ รถตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ แนะนำว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากนัดมาดูรถที่นี่นะคะ แนะนำโทรนัดหมายหาเอิญก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมรถของคันนี้เอาไว้ให้กับคุณลูกค้า เพื่อเอาไว้ชมและทดลองขับนะคะ สนใจจับจองนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยๆเกรด เอนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีก ไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ